สวัสดีครับ กระผมชื่อนายประดินทร์ สนิทสิงห์ หมู่เรียน คห้าสี่หนึ่งหก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้ ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการมาโรงเรียนของนักเรียน ก่อนอื่น เรามารู้จักกับตัวละครในเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว มารู้จักกับพวกเขากันเลยนะครับ สวัสดีครับ ครูบดินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงบังเอิญค่ะ
โรงเรียน เป็นสถานที่อบรมสั่งสอน จัดการศึกษา ให้ความรู้แก่เด็ก ทำหน้าที่แทนพ่อแม่ เป็นสถานที่สำคัญที่จะหล่อหลอม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กได้เป็นอย่างดี ก้าวแรกที่สำคัญของคน คือการศึกษานั่นเอง และสถานที่ที่จะให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ต่างๆ ก็คือโรงเรียน เมื่อกล่าวถึงโรงเรียน ทุกคนคงจะพอทราบกันดีว่าเป็นอย่างไร และในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมารู้จัก และเรียนรู้เกี่ยวกับการมาโรงเรียนของนักเรียน โรงเรียนชุมแพศึกษากันนะครับ ว่านักเรียนโรงเรียนนี้ เขามาโรงเรียนกันอย่างไร ในช่วงเช้าๆของการมาโรงเรียน เขาทำอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียน เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับในช่วงเช้าๆของทุกๆวัน นักเรียนทุกคนตื่นนอน ทำกิจวัตรประจำวันของตนเองเรียบร้อย นักเรียนทุกคนก็จะรีบมาโรงเรียน เพื่อรับความรู้ มารับประสบการณ์ดีๆจากโรงเรียน มาพบปะกับเพื่อน ในทุกๆวัน โดยการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนแต่ละคน ก็มีความแตกต่างกัน สำหรับนักเรียนที่อยู่บ้านในละแวกนั้น บ้านใกล้กับโรงเรียน ผู้ปกครองก็จะมาส่งโดยการขับขี่รถจักรยานยนต์มาส่งที่หน้าโรงเรียน และตอนเย็นก็จะมารับกลับบ้านเป็นประจำ ส่วนนักเรียนบางกลุ่มที่บ้านอาจจะอยู่ห่างไกลจากโรงเรียน อาจจะเดินทางมาด้วยตนเอง หรือผู้ปกครองอาจจะไม่สะดวกในการมารับมาส่ง นักเรียนกลุ่มนี้ก็จะมาโรงเรียน โดยการนั่งรถรับส่งนักเรียนมาเป็นประจำ นักเรียนบางกลุ่ม พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะมีฐานะทางบ้านดีหน่อย ก็อาจจะขับรถยนต์มาส่ง และตอนเย็นเลิกเรียน ก็จะมารับกลับบ้าน และนักเรียนบางกลุ่ม อาจจะต้องการความสะดวกสบาย ชอบไปไหนมาไหนด้วยตนเอง ชอบความเป็นอิสระ นักเรียนกลุ่มนี้ ก็จะเดินทางมาโรงเรียนโดยการขับขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียนเอง
ค่ะ จากที่ครูประดินได้พูดไป เกี่ยวกับการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนแต่ละคน ว่านักเรียนโรงเรียนชุมแพศึกษา เดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีใดกันบ้าง เราจะสามารถสรุปและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเดินทางมาโรงเรียนได้ดังต่อไปนี้นะคะ การเดินทางมาโรงเรียนโดยผู้ปกครองขับขี่รถจักรยานยนต์มาส่ง คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ การเดินทางมาโรงเรียนโดยนั่งรถรับส่งนักเรียนมา คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การเดินทางมาโรงเรียน โดยผู้ปกครองขับรถยนต์มาส่ง คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย การเดินทางมาโรงเรียน โดยนักเรียนขับขี่รถจักรยานยนต์มาเอง คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พอนักเรียนทุกคนมาถึงโรงเรียน เมื่อนักเรียนลงจากรถแล้ว นักเรียนก็จะเดินเข้ามาถึงหน้าประตูโรงเรียน ที่หน้าประตูโรงเรียน นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ว่าจะมีคนยืนรอรับนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียนทุกเช้า และคนที่ยืนรอรับนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียนทุกๆวัน เขาเรียกว่าครูเวรประจำวันนะครับ เมื่อนักเรียนทุกคนเดินเข้ามาแล้ว เมื่อเจอครูที่ยืนรอรับนักเรียนอยู่หน้าประตูโรงเรียน ไม่ว่านักเรียนจะถืออะไรก็ตาม นักเรียนจะต้องหยุด แล้ววางสิ่งของลงก่อน จากนั้นก็ยืนตรง แล้วทำความเคารพครูที่ยืนรอรับนักเรียนก่อน แล้วจึงเดินเข้าไปในโรงเรียนนะครับ นักเรียนทุกคนทราบหรือไม่ว่า การไหว้หรือการทำความเคารพผู้มีอายุสูงกว่า ควรจะไหว้อย่างไรจึงจะถูกวิธีล่ะครับ
การไหว้หรือทำความเคารพผู้ที่มีอายุสูงกว่าเรา เราจะต้องประนมมือให้เป็นดอกบัวตูม ให้อยู่ระหว่างอกพอดี จากนั้นก้มศีรษะลง ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างปลายจมูก และปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างหัวคิ้วของเรา นี่คือการไหว้ที่ถูกวิธีค่ะ คุณครูคะ คือหนูก็ได้อธิบายเกี่ยวกับการไหว้ให้เพื่อนๆได้ฟังไปแล้ว ว่าการไหว้ที่ถูกต้องเป็นอย่างไร อืม คือหนูอยากจะทราบว่า ที่ครูบอกว่าครูเวรประจำวัน ก็คือ ครูยืนรอรับนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียน จะต้องทำหน้าที่อะไรอีกบ้างไหมคะ นอกจากจะยืนรอรับนักเรียนแล้ว
มีสิครับ นอกจากครูเวรประจำวันจะมีหน้าที่ยืนรับนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียน แล้วการยืนรอรับนักเรียนที่หน้าโรงเรียนทุกวันของครูก็จะต้องคอยดูแลความปลอดภัยของนักเรียนแต่ละคนที่มาโรงเรียน ดูความประพฤติ และการมีระเบียบวินัย คอยสอดส่องดูแลเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนแต่ละคนไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู
เมื่อนักเรียนทุกคนเดินเข้ามาภายในโรงเรียน ก็จะเห็นได้ว่ามีนักเรียนบางกลุ่มที่ยังไม่ทำการบ้านส่ง ก็จะนั่งทำการบ้านตามโต๊ะต่างๆ บ้างก็ทบทวนบทเรียน และบางกลุ่มก็ยังไม่ได้ทานข้าวมาจากบ้าน นักเรียนบางคนก็จะมานั่งทานข้าวที่โรงเรียน นั่งทานตามโต๊ะตามซุ้มต่างๆ อาหารที่หาทานได้ง่ายและสะดวกสำหรับนักเรียนมากที่สุดก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้ง และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่เราเรียกติดปากกันว่ามาม่าครับ อาหารเหล่านี้นักเรียนจะหาซื้อได้ง่าย และสะดวกในการที่จะนำมานั่งทาน แต่นักเรียนรู้หรือไม่ว่า อาหารที่นักเรียนทานเข้าไป นั้นจะมีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการมากเพียงใด
เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า อาหารที่เพื่อนๆทานเข้าไปนั้น มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรบ้าง ในข้าวเหนียวที่เพื่อนๆทานเข้าไปนั้น ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ หรือประมาณ แปดสิบ กรัม กับหมูปิ้งอีกสองไม้ จะให้พลังงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ และมาม่าคัพหนึ่งถ้วย จะให้พลังงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่เช่นกัน อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะจะช่วยให้เพื่อนๆเรียนรู้ รับรู้ มีสมาธิในการเรียน และยังสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดีอีกด้วย อย่าลืมทานข้าวเช้าทุกวันนะคะ และควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวัน
หลังจากที่นักเรียนทุกคนทำภารกิจต่างๆของตนเองเรียบร้อย เมื่อนักเรียนทุกคนได้ยินเสียงสัญญาณ นักเรียนทุกคนก็จะรีบไปเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ ไหว้พระ ที่หน้าเสาธงทุกเช้า จากนั้น นักเรียนทุกคนก็จะแยกย้าย ไปเข้าชั้นเรียนของตนเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับกิจกรรมในช่วงเช้าๆของการมาโรงเรียนของนักเรียน ในช่วงเช้าๆแบบนี้ การมาโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นหน้าที่ที่นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติ อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นนักเรียน เราจะต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้อง เหมาะสม กับการเป็นนักเรียน จะต้องทำหน้าที่ของการเป็นนักเรียนให้ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมประดินทร์ สนิทสิงห์นะครับ ผู้ผลิตสื่อสองมิตินะครับ เรื่องการมาโรงเรียนของนักเรียนนะครับ ในรายวิชาโครงงานด้านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ วิชานี้ก็ศึกษาเกี่ยวกับท้องถิ่นของเรานะครับ เป็นการศึกษาพฤติกรรมการมาโรงเรียนของนักเรียนนะครับ ที่แฝงด้วยเนื้อหาทางวิชาการนะครับ สอดแทรกกับตัวการ์ตูนนะครับ ให้ให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับ ใน Channel ของ LRU Tube นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ